มา ตัวต่อไป ตัวเฮียอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตัวเฮียอะไรก็บ่รู้ บ่รู้จักซื้อ ที่แน่ๆมันจะเก่งไหม เล่นแล้วกูจะหงุดหงิดไหม มันกากหรือไม่ หรือยังไง แปลงร่างสุดหล่อ ทาโร่สุดตีน มันจับไม่ได้นะครับ มันจับไม่ได้ ไม่มีท่าจับสบายกูละไอ้ห่า อืม อุ้ย ทาโร่ เอ๊ะ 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นดิ กระโดดก็ไม่ได้เหี้ยเอ้ย ทำหาไม่ได้เลย <coughs> มาต่อกันเลย อุ้ย ไอ้ห่าทำอะไรไม่ได้เลยอะ อุ้ย อุ้ย กระโดดคุบก็ไม่ได้ เอ้ย ทำอะไรไม่ได้ ก็ตีแม่งอย่างเดียวแหละ ทาโร่ เอ้ย เอ้ย เร็วเร็วเร็ว เอาไม่ได้ด้วย ไม่พอซะงั้นน่ะ มันตีเบาวะ โอ้ มันตีเบา อู้ <laughs> เล่นยากจังวะ ไอ้ทาโร่มันก็กันอย่างเดียวเลย เออ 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 <laughs> ตัวประกอบอ่ะ โอ้ ไอตัวนี้แม่งทรมานอ่ะ <coughs> ไม่ต่างจากการคิวเลย ไอ้ห่า การคิวก็พอๆกัน เออ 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 ฟาดหน่อย ฟาดหน่อย อี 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 เอาทาโร่ อื้อ เอา กูตาย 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 เอา โดนเต็มๆเลย โอ้ย ทำอะไรทาโร่ ฮึ นี่ โอ้ย อือ อือ ไอตัวนี้เล่นแล้วทรมานอะ <laughs> ตายสิ ตายสิ อุ้ย อุ้ย ไอทาโร่ อุ้ย อุ้ย เป็นยังไงล่ะทาโร่ ยี่ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  กูจะเล่นจบ สี่รอบไหมวะเนี่ย ไอ้ทาโร่เอ้ยโยนทิ้งจับฟาด จับฟาด ฟาด ฟาด โอ้ โอ้ย เออ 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 สวย เออ โอ้ ไอตัวนี้มันเล่นยากอะ การโจมตีมันเบาด้วย เออ เออ โอ้ กว่าจะเอาชนะทาโร่ได้อะ มันกระจอกไอ้เหี้ยแม่งเล่นยาก อะไร แต่ทนเล่นสี่รอบไปวะเนี่ย <laughs> เล่นไหววะ สู้กับเลโอแม่งกูตายอะดูทรงแล้ว โอ้ยไม่รู้ว่าต้องมาเจอไอ้ตัวแบบนี้ <laughs> เล่นยากอะกูบอกเลยอะ ถ้าเล่นกันสองคนเนี่ยเราสู้ยากนะครับ แน่นอน เล่นดวลกันอะเออเอาไป tag team ก็เล่นยากอะ เอาไปสนับสนุนเพื่อนเฉยๆ <laughs> สนับสนุนการค้าหน่อย อะไรอะไรโออะไรเฮ้ยเอ้ย ปลดปล่อย limit อุ้ยกับเอ้ย limit ชีวิตเกินร้อย limit ชีวิตเกินร้อยนี่ จริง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 นี่ เลโออ่อนแอ เดี๋ยวเจอสั่งสอนเดี๋ยวเจอสั่งสอน สั่งสอนเลโอหน่อยฟาด ฟาดเลโอ โยนเลโอ ทิม ชาร์จพลังชาร์จพลังเข้ามาเข้ามา แน่แม่งเสียสละด้วยนะไอเลโอแม่ง เอ้าใครมาช่วยมันวะ ไอหน่วยพิทักษ์โลกแม่ง <laughs> สละชีพเพื่อชาติไอห่า เอาเครื่องบินแม่งพุ่งใส่เลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ให้ตายดิ ช่วยเลโอมึงต้องขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งมึงช่วยเกินไป เออเอาเลโอ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ย เอ้ยเลโอคุง เลโอคุง อุ้ยจิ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  เออเออเอออะไรวะ เอ้ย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 เลโอเลโอ ไอเลโอ จับ อืม ฟาด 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 แล้วก็ฟาด แล้วก็โยนทิ้ง ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง แม่สลัด สลัดไอ้ห่าสลัด สลัดใหญ่เลยสิมึง เอ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ย เฮดากอน เอ้ย เออ เลโอ โอ้ย เลโอ เอ้ย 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 เอาไม่โดน ไอ้ห่า กูตาย กูตาย ใครจะไปยอมแพ้มึง ไอ้เลโอ หืม หืม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ฟาดครับ มาฟาด มาฟาดหน่อย ฟาดหน่อย โยนทิ้งตาย <laughs> ทรมานจังวะ ใส่ได้แค่แส้บนหัวนะไอ้ห่า ไม่มีแส้บนหัวทำไงเนี่ย ฮึ ทำไงเนี่ย <laughs> ฆ่าตัวตายได้ไหม <coughs> เจอกับโซฟี่มัน <laughs> ลำแสง เอ็ม แปดสิบเจ็ด เนี่ยแม่ง กูตายชัวร์ ขอแค่มันอย่าไซก็พอ เอาละนะโซฟี่ เปิดก่อนได้เปรียบ อืม เอ้ย เอ้ย แม่งกัน กันเก่งไอ้ห่า กันเก่งแล้วมึง กันเก่งแล้ว นี่ไงห่า ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาโซฟี่ เอ้ย นี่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  เอ้ย นี่นี่นี่ โอ้โห โซฟี่ โอ้โห มันแก้ มันแก้ได้ เออ ไอ้ดอก ไอ้ดอกโซฟี่ เออ ไอ้เหี้ย สัตว์ โซฟี่ เอ้า ไอ้ห่านี่แม่งเสือกการเก่ง เอ้า อะไรวะ โซฟี่ มึงมาเก่งแม่งอะไรในเกมวะ ในหนังแม่งไม่เห็นเก่งเลยอะ มาเก่งในเกมทำไมวะไอ้ห่า มึงจะมาเก่งทำไมในเกมเนี่ย ฮะ ฮึ อวดเก่ง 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 โซฟี่ โยนทิ้ง ชาร์จพลัง ฟาดหน่อย จิ้ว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  ฟาดหน่อย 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 หน่วยพิทักษ์โลกมาจากไหน จิ้ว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  ปัง โซฟี่ อยู่เฉยๆ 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 อย่าดื้อด้าน อย่าดื้อด้าน โซฟี่ มานี่ มานี่ จับหน่อย จับหน่อย ฟาดหัว ฟาดหาง ฟาดคอ โยนทิ้ง โยนทิ้ง อ้าว อ้าว ผิดพลาดแล้วเนี่ย <laughs> ผิดพลาดแล้วเนี่ย คำนวณไม่ถูกต้อง เอ้ย โซฟี่ เดี๋ยว อยู่เฉยๆไปโซฟี่ อย่าเพิ่งใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โซฟี่ โซฟี่แบบกระชับ โซฟี่แบบกระชับ มานี่ อืม อันนั้นมันโซฟี โซฟี โซฟี โซฟี่ นี่ตาย อะไรวะโซฟี่ ช่วงแรกมึงเก่งอยู่นะ มาหลังๆเป็นอะไรอะ มาหลังๆไม่โคตรอ่อนอะ <laughs> stage สุดท้าย โอ้ย จะจบสักทีนะครับ <laughs> จะจบสักที คือรอให้จบตั้งนานอะโอ้ฟูกับบาตรัน บาตรัน ฟฟบาลาด เบลตัน บันตัน มันชื่อเฮียอะไรวะ บันตัน บอตัน บูตัน บอตัน โปเตโต้ เปิดก่อนได้เปรียบ นี่นี่นี่ ทำเฮียอะไร เอ้ย อะไรครับพี่ อะไรครับพี่ อะไรครับ ชาร์จพลัง อะไร ทำอะไร ฮะ นี่นี่นี่ เฮ้ย เอ้ย ทำอะไรครับพี่ จิ้ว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  ไอ้ผาแม่งกระจอกจังวะ กระจอกแบบนี้ต้องเจอ จับมานี่ ฟาดหัว ฟาดหาง โยนทิ้ง โยนทิ้ง อ้าว โยนดิ โยนดิ เออ ชาร์จพลัง เอ้ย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  ได้แล้ว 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 เอาไปกิน เอ้ย เอาไม่ตายเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งอึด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  ตายยากตายเย็น ไอ้เหี้ยบาลตันเนี่ย <laughs> มันได้ตีกูสักเลือดไหมเนี่ย มันได้ตีสักแอะไหมเนี่ย เหมือนบาลตันของเรา จะไม่ได้ตีเราเลยนะครับ เป็นกระสอบทรายต่อไปนั่นเอง <laughs> What your name? ตายหาไปนะครับ สำหรับบาลตันของเรา ตัวต่อไปก็ สัตว์มิติ ของยามภูนะครับ ไอตัวที่เราหัวร้อนกับมัน ผมนี่แหละหัวหัวร้อนกับมัน part หน้านะครับ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ